พระเยซูทรงสอนเรื่องความหยิ่ง นี่เป็นคำถามที่อาจทำให้พวกเรารู้สึกอายก็ได้ พวกเราเคยพูดแบบนี้บ้างไหม ฉันฉลาดกว่าเธอ รถของพ่อฉันสวยกว่ารถของพ่อเธอ ฉันได้เงินค่าขนมมากกว่าเธออีก บางครั้งพวกผู้ใหญ่เองก็พูดแบบนี้เหมือนกัน รวมทั้งพวกศิษย์ของพระเยซูด้วย พวกเราคิดว่าพวกศิษย์คุยโอ้อวดกันเรื่องอะไรในระหว่างเดินทาง เขาคุยกันเรื่องที่ว่าใครจะเป็นใหญ่ในอาณาจักรของพระเยซูไงล่ะ เมื่อถึงที่หมายพระเยซูถามพวกเขาว่า เมื่อครู่นี้พวกเจ้าทะเลาะกันเรื่องอะไร ไม่มีใครกล้าบอก แต่แน่นอนพระเยซูทรงรู้คำตอบอยู่แล้ว เพราะพระองค์ทรงรู้ว่าใครคิดอะไร หรือพูดอะไรเสมอ พระองค์ทรงนั่งลงคุยกับพวกเขา ฟังนะ ถ้าพวกเจ้าต้องการเป็นใหญ่ เจ้าจะต้องรับใช้ผู้อื่นก่อน ถ้าเจ้าต้องการเป็นคนแรก เจ้าต้องยินดีที่จะเป็นคนสุดท้าย แล้วพระองค์ก็ทรงอุ้มเด็กเล็กคนหนึ่ง เด็กคนหนึ่ง ตรัสว่า ดูเด็กคนนี้สิ ถ้าเจ้ายินดีต้อนรับเด็กเล็กๆคนหนึ่ง เพราะเจ้ารักเรา ก็เท่ากับเจ้าได้ต้อนรับเราและก็พระบิดาของเรา อย่าแสดงท่าทีหยิ่งยโสหรือเห็นแก่ตัว จงเชื่อและวางใจเราเหมือนที่เด็กเล็กๆเชื่อ และอย่าทำร้ายเด็กๆ เพราะคนที่ทำร้ายเด็กๆ วิบัติจะเกิดกับเขา